สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่กับเกมเศรษฐี2 วันนี้เรามาอยู่กับเซตที่ผมเคยบอกไว้เมื่อหลายคลิปก่อนนะ ก็คือเซตการ์ดฟ้า 4 ตัวที่ขึ้น 6 ดาวได้เป็น 4 ตัวแรกของผมครับ ก็ไม่รู้จะทำเซตอะไรดีเนาะเพราะฉะนั้นก็ไหนๆมันก็ขึ้น 6 ดาวมา 4 ตัวแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจับมามัดรวมกันเป็นเซตเดียวเนาะเพราะว่าการ์ดฟ้าเนี่ย แทบจะทุกตัวมีประโยชน์ในตัวของมันเองครับ สามารถเล่นได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามารวมๆกันแล้วก็เอามาเล่นให้ทุกคนดูครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง 6 ดาวจะเก่งแค่ไหน ลองไปดูกันครับ มาครับ ก็ตัวแรกเนาะเฮอร์นันเดสครับ แล้วก็มาคู่กับเรโอนาร์โดเลย ซึ่งก็ถือว่าดีเพราะว่าเป็นเซตแลนด์มาร์กอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เอสเทลครับ ตัวสุดท้ายคือริชาร์ดวู ซึ่งตัวที่ผมได้ขึ้น 6 ดาวเป็นตัวแรกก่อนใครเลยคือเฮอร์นันเดสครับ ส่วนตัวสุดท้ายคือริชาร์ดวูนะ แต่ว่าเอสเทลกับเรโอนาร์โดจริงๆแล้วเนี่ยสลับตำแหน่งกันนะ มาครับ ไปที่ห้อง Expert 3นะ เราจะเจอใคร จริงๆผมมองว่าเซตนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นเซตแลนด์มาร์กอยู่แล้วด้วยครับ คู่หู ไอเออร์นันเดสกับเรโอนาร์โดเนาะ ส่วนริชาร์ดวูเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเลือกลูกเต๋าที่จะเล่นได้เนาะ อาจจะมีแค่เอสเทลครับที่จริงๆแล้วเปลี่ยนไปตัวอื่นอาจจะดีกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ครับ แค่อาจจะเล่นยากหน่อย <laughs> ถ้าใครไปดูคลิปเอสเทลที่ผ่านๆมาของผมเนาะ DJ Barbie Nami ครับ แต้ม 6,040 อันนี้สายเติมแน่นอนนะ คนนี้ผมเจอบ่อยมากๆเหมือนกัน แต่ว่า เขาจะมีวิธีการเล่นที่ผมมองว่าค่อนข้างดีเลย
Let's decide the turn order.
ไม่ได้มามัวแบบ ไม่ยอมจบเกมอะไรเงี้ยนะ นี่ครับ สายเติมนะก็จะมี Legendary ตัวเดียวครับ
9.
ที่เขาเอามา แต่จริงๆผมว่าเขาน่าจะมีตัวอื่นด้วยนะ
Your turn.
ทอยไปครับ เรา 6 ไปก่อนนะ
6.
แล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้องทอย 7 8 9 หรือเปล่า หรือจะทอย 3 ดีครับ
7.
แล้วเขาเข้าร้านค้าเลย ร้านค้ามีอะไรอ่ะ
Fortune card!
อัพแลนด์มาร์ค นี่ไง อันนี้คือวิธีการเล่นของเขาเลยนะ
Landmark constructed!
เราทอย 3 ไม่ได้แล้วครับ ที่ผมบอกว่าวิธีการเล่นที่ค่อนข้างดีเลยของเขาเนี่ย ก็คือประมาณนี้ครับ
9.
เขาจะเน้นที่การสร้างแลนด์มาร์คเหมือนเซตแลนด์มาร์คเลยครับ
Fortune card.
เน้นไปที่การสร้างแลนด์มาร์คตัดสีต่างๆนะ ไม่ให้เราเล่นสีได้ครับ
Select an area.
ซึ่งไม่ว่าผมจะเล่นเซตอะไรแล้วเจอเขาเนี่ย
Landmark constructed.
เขาก็จะเล่นวิธีนี้ตลอดครับ เข้าร้านค้าไปเนี่ย ก็จะสร้างแลนด์มาร์คก่อนเสมอนะ
4.
มีโอกาสก็จะวนนิโคสร้างแลนด์มาร์คอะไรเงี้ย หรือแบบ ต่อให้เขาพกเฟสมาเดี๋ยวก็ผมว่าเขาก็จะสร้างแลนด์มาร์คอยู่ดีครับ เป็นวิธีการเล่นเฉพาะตัวของคนนี้เลย
Your turn.
เท่าที่ผมเจอมานะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแข่งกันที่ สีก่อนเนาะ
Select a block to
ผมเลือกที่จะแช่น้ำแข็งไปที่
Your turn.
การ์ดดวงใบนี้เพราะว่า
4.
ทำให้เขาใช้เฟสมาไม่ได้ครับ
Select a block.
ถ้าเขาใช้เฟสมาเขาจะตกเกาะนะ แล้วเดี๋ยวเราสร้างหลังเล็กไว้ครับ เพราะว่าเราสามารถใช้เลียวนาโดได้นะ ถ้าเขาไม่สามารถมาตัดได้ก่อนแต่ถ้าเขาจะมาตัดได้เขาต้องทอย3หรือไม่ก็เบิ้ลครับ
3.
แล้วเขาทอย3จริงซะด้วยแฮะ แต่ผมมองว่าเขาไม่น่ามาตัดหรือเปล่า อย่างที่คิดครับ เขายังไม่ได้จำเป็นต้องมาตัดขนาดนั้นนะ เขาสามารถเล่นสีของเขาได้ครับ
Your turn.
เราก็สร้างแลนด์มาร์คไปเลย แต่ถ้าผมเป็นผมจริงๆผมอาจจะตัดนะ หรือว่าเราจะเอา recharge ก่อน เราเอา recharge ก่อนแล้วกันครับ เผื่อได้เบิ้ลนะ แต่ก็ไม่มีฮะ
Your turn.
<laughs> งั้นเราทอย6ไหม ทอย6แล้วเลือกจุดลงได้นะ ไปตัดเขาค่อนข้างแพงเหมือนกัน
6. Select a block.
ไม่ตัดแล้วกันครับ เลือกตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราทอย 2 3 4 ได้ครับ อาจจะเข้าร้านค้าได้ แล้วก็สร้างหลังเล็กเหมือนเดิมนะ ประหยัดตังค์ครับ เวลาเจอสายเติมที่แบบเงินเขาจะเยอะกว่าเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะสร้างหลังเล็กได้นะ ก็เป็นวิธีการเล่นหนึ่งที่ผมเห็นคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันครับ ชอบแนะนำให้เล่นกันอะไรเงี้ยนะ
Jump! 6.
แล้วเข้าไอ้นี่ไปอีกแล้วครับ
Fortune card!
สร้างแลนด์มาร์กอีกเช่นเคยนะ
Landmark constructed!
อย่างที่บอกครับ คนนี้เนี่ยชอบสร้างแลนด์มาร์กมากนะ
Your turn.
ผมอยากเห็นเขาเล่นเซตแลนด์มาร์กเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นสายเติมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงไม่มาเล่นการ์ดฟ้าครับ แล้วก็เล่นการ์ด epic ไปเลยนะ
Landmark constructed. Your turn.
การ์ดม่วง ไปครับ ขอเบิ้ลได้ไหม
3.
ไม่ได้นะ
Fortune card.
เราได้ลาย หนึ่งเหรอเราก็สร้างแลนด์มาร์กไปเลยครับ
Select an area.
แข่งกันที่การสร้างแลนด์มาร์กแล้วตอนนี้
Landmark constructed.
แต่เซตเราเป็นเซตแลนด์มาร์กอยู่แล้วนะ คู่แลนด์มาร์คครับ อ๋อ แล้วก็ผมลืมพูดไปก่อนหน้านี้ที่เขาใช้เจ้าตัวใหม่ ล้างลาย หนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขาล้างน้ำแข็งเราไปแล้วนะ
Select a card to acquire.
ที่การ์ดดวงที่ลายหนึ่งครับ
Fortune card!
ก็เป็นข้อยืนยันนะว่าสามารถล้างน้ำแข็งได้
10.
แล้วก็ล้างฟองสบู่ได้เนาะ ตามคลิปตัวอย่างที่ออกมาครับ เหลือแค่ดับไฟที่
Your turn.
ยังไม่เคยเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะ แต่ผมไม่มีตัวให้ทำด้วยแหละครับ <laughs> ผมทอยอะไรดีอะ 5 แล้วกันครับ อย่างน้อยเลือก
5.
จุดลงได้
Select a block.
ผมไม่ลงที่รัสเซียนะ เพราะว่าเขามีตัว epic ที่จะมาขโมยเมืองได้ครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้เขาได้สีไปเปล่าๆนะ เราสร้างตรงนี้ก็พอครับ แล้วเขาก็นิโควนไปเลยนะ แต่เราแข่งแต้มกับเขาค่อนข้างยากนะ จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่
Landmark constructed.
รู้ว่าเจอกับคนนี้ผมก็ค่อนข้างจะ หาคิดไว้อยู่แล้วว่าเราจะหาโอกาสชนะยากนะ
8.
เพราะว่าหนึ่งคือเขาเน้นสร้างแลนด์มาร์คครับ
Your turn.
เพราะฉะนั้นเราจะเล่นสียากมาก เพราะว่าเขาสร้างแลนด์มาร์คดักเนาะ ส่วนอย่างที่ 2คือเรื่องแต้มเนี่ย
Your turn.
เขาก็มีตัวดับไฟครับ อย่าง Legendary ตัวแรกของเขาเนี่ย
7.
โอเค เราได้ขึ้นรถไฟเนาะ
Train travel.
ถ้าอย่าง นั้น
Select a train travel method.
ผมสร้างแลนด์มาร์คแล้วกัน ไม่รู้จะไปลงไหนนะ ก็เน้นสร้างแลนด์มาร์คไปครับ จนกว่าเขาจะดับไฟแล้วนะ
Landmark constructed.
สู้แต้มไม่ได้ครับ แล้วตัวนี้นางฟ้ากันไม่ได้ด้วยนะ
11.
ถ้าจำไม่ผิด ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะว่ามันกันได้หรือกันไม่ได้นะ
Landmark constructed.
เพราะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ ได้
Your turn.
ใช้โลนาเป็นหลักเนาะ เวลาเจอตัวนี้ผมก็ปล่อยดับไฟไปครับ ใช้ สีสู้นะ
Select a block.
โอเค จริงๆเราวางน้ำแข็งไปเนี่ย
Your turn.
ไม่มีผลเลยเลยนะ เพราะว่าเขาสามารถใช้ตัวใหม่ล้างได้เสมอครับ ถ้าเขาต้องการจะลงนะ
Select a block.
เราโดด ใกล้ๆก็พอไป
2.
เดี๋ยวทอย6ทอย10เอาครับ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตัวใหม่ไปโดยในตัวก็ได้นะจริงๆแล้ว นี่ครับ ล้าง เราวางน้ำแข็งเขาก็ล้างนะ
4.
เอาแล้วเขาทอย4ไง
Your turn.
เราสร้างแลนด์มาร์คไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวทอย10ก็ได้นะ เผื่อได้เบิ้ล
Landmark constructed. Your turn.
ประเด็นคือเกมนี้ริชาร์ดวูก็ไม่เข้าข้างเรานะไอ้เราได้เบิ้ลแล้ว
10.
กำลังจะบอกว่าริชาร์ดวูไม่ให้เบิ้ลเราเลยครับ เดี๋ยวนี้เราเบิ้ล เองนะ
Your turn.
11ทอยไม่ได้12ทอยไม่ได้เนาะ6ก่อนหรือว่าเอนันเดสก่อนดี6แล้วกันครับ
6.
แล้วเดี๋ยวค่อยเอนันเดสมานะ จะได้วนผ่านจุดสตาร์ท2รอบครับ ได้เงินเยอะขึ้น เขามีโอกาสดับไฟแลนด์มาร์คเราเขาก็โดดมาเลยนะ ลายหนึ่งแน่นอนครับ เพราะว่าเขาจะดับไฟไปได้ถึง5แต้มเลยนะ ที่ลาย1 2หลังเราเนี่ย แล้วเขาก็ไปต่อครับไปไหนไป11นะ
Jump! 11.
Your turn.
ผมเดาว่าเขาน่าจะมี8เข้า8หรือไม่ก็6เข้าลาย3ได้นะที่เป็นคู่4ครับ ไอ้รัสเซีย
Select an area.
งั้นผมมานี่สร้างแลนด์มาร์คเอาแต้มไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวทอย11ครับ
Landmark constructed. Your turn. 11. Select a block.
เราก็ไปตัดเมืองเขาไม่คุ้มอยู่ดีเนาะเราไม่มีตัวทำตังครับ ก็ต้องเล่นแบบ ประหยัดอดออมนะ แล้วก็รอดูไปเรื่อยๆว่า จะชนะเขาได้ไหมนะ
Select a card to acquire.
เอาเขาใช้เฟสก่อนครับ
Fortune card!
มาจุดสตาร์ทด้วยจริงๆผมคิดว่าเขาจะไปเอาสีลาย3เนาะแต่ว่าเขาไม่เอาแฮะ
Landmark constructed!
สร้างแลนด์มาร์คครับ นี่นะ
Double! 2.
อ๋อเขามีเบิ้ล2ก็เลยเลือกที่จะมาจุดสตาร์ทนะครับ อาจจะเป็น2 3 4แล้วได้เบิ้ล2อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะมีเบิ้ล2อยู่แล้วเหมือนที่เรามีเบิ้ล12นะหรือไม่ก็เป็น2 3 4ครับ แล้วก็แน่นอนสร้างแลนด์มาร์คเหมือนเดิม <laughs> เป็นคลิปที่เต็มไปด้วยแลนด์มาร์คครับเกมนี้
Landmark constructed!
เพราะว่าตัวเราก็เป็นเซตแลนด์มาร์คส่วนเขาก็เป็นสายชอบสร้างแลนด์มาร์คนะ
7.
ถอย7ไปครับลงแลนด์มาร์คตัวเอง นะ
Your turn.
เราก็ไม่มีอะไรทำครับก็ ใช้ไอเทลเล่นไป
Select a block. Freeze.
เพราะเดี๋ยวผม ทอย 12นะ
Your turn. Double. 12.
ลื่น แล้วก็
Your turn.
สร้างแลนด์มาร์คแล้วกันครับ ไม่หวังพึ่งแล้วรีชาร์จวูเนี่ย ไม่เคยให้เลย การ์ด double
Landmark constructed. Your turn.
แล้วเดี๋ยวเราทอย9ครับไปตัดเขาหน่อยนะ
9.
บอกเขาไปว่า อย่าเพิ่งจบ
Bought out a city.
แต่เราจะสู้ยังไงเนี่ย การ์ดบนมือก็
Double!
ไม่มี double นะ
12.
ไม่มีเลขคู่ด้วยครับมีแค่8นะ
3.
เขาน่าจะมายึดคืนหรือเปล่าถ้าแบบนี้ แน่นอนครับมายึดคืนนะ แหมเราใช้ 50% ด้วยครับ
Nice!
เป็นการ์ดที่
Your city's been bought out.
เวลาคนมีเนี่ยไม่ค่อยเก็บถือไว้นะไม่เหมือนการ์ดนางฟ้าครับ เพราะมันค่อนข้างจะทำ อะไรไม่ค่อยได้นะไอ้ลด
Your turn.
50% เนี่ย ผมทอย8หรือ recharge ดีอะ เดี๋ยวไว้ทอย8แล้วกันครับ สร้างไอ้น้ำแข็งเล่นไปก่อน
Select a block to freeze.
นี่นะแปะไว้ครับแต่ว่าเขาก็ล้างได้อยู่ดีนะเขายังมี ครับ
Your turn.
เฮ้ยแล้วเราได้เบิ้ลไง
Select a block.
โอ้ถ้าสมมติว่าเราไม่โดนตัดไฟเนี่ยจริงๆก็
Landmark constructed.
สู้แต้มเขาได้อยู่นะเพราะว่า ตอนนี้เราจะมี17แต้มครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมทอย
Your turn.
อะไรก็ตามแต่ไปได้อีกเมืองหนึ่งก็คือชนะแหละ แต่ ว่านั่นแหละครับโดนตัดไฟไว้นะ
Your turn.
เราทอย11ได้ด้วยนะจริงๆแล้ว
11.
<laughs> ทอย10ถึง 12ครับหวังจะเบิ้ลนะแต่ก็ได้
Train travel. Select a train travel now.
แค่นี้ครับ ไป
No way.
ตัดเขาใหม่นะ จริงๆตรงนี้เขาพลาดอย่างหนึ่งด้วยว่าเขาไปสร้างหลังเล็กนะเขาจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องสร้างหลังเล็กครับอาจจะสร้างหลังเล็กตามเราแหละ
Select a card to acquire.
แต่ตังเขา400ล้านเลยไงเขาไม่จำเป็นต้องสร้างนะ อันนี้เขาเลือกได้แค่ไอ
Fortune card.
อัพเงินนะอัพเงิน2เท่า เพราะว่าลายหนึ่งเขาไม่มีอะไรให้สร้างแล้วครับ เลือกมาก็เหมือนไม่ได้เลือกนะ
Double 8.
เอาแล้วเราเบิ้ล8เขาก็เบิ้ล8ไง
Fortune card.
เข้าร้านค้าครับ
Fortune card.
น่าจะสร้างเมืองลาย3เพราะว่าเขายังไม่ได้เอาน้ำแข็งออกนะ เขาก็ไม่ต้องเอาออกแล้วครับเขาก็แค่สร้างไปเลยนะ แล้วก็ถ้าเขามี8เอาจริงๆไม่ต้อง8ครับใช่เขามี Legendary เนาะ ก็เรียบร้อยครับ เป็น3สีด้วยแล้วก็18แต้มด้วยแต่ว่ามันจะนับเป็น
Bought out.
สีนะ มันจะนับเป็นชนะสีครับ เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นเซตที่ดีเหมือนกันนะ 6 ดาวแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นครับแต่ว่านั่นแหละเราเจอสายเติมเนาะ
You'll win next time.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้เนาะก็รวมเหล่า6ดาวที่ผมได้มาเนาะน่าเสียดายครับดันเจอกับสายดับไฟเนาะเราก็เลยสู้แต้มไม่ได้ครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ ก็สู้กันไปเรื่อยๆครับไม่ได้ตัดกันมากมายเนาะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็จะชอบเล่นแบบนั้นครับก็คือเน้นสร้างแลนด์มาร์คของตัวเองเน้นเล่นของตัวเองอะไรเงี้ยส่วนเราก็ไปตัดเขามากไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์นะ <laughs> เราไม่มีตัวทำตังค์เลยครับนอกจากเออร์นันเดสที่สามารถผ่านจุดสตาร์ทได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยอยากเห็นเซตอะไรต่อไปอยากเห็นเกมแบบไหนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะไปตอบนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ